สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Noom Hotty อีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Dragon Mania Legends ครับ หรือว่าเกมมังกรน้อยของเรานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมไปดูการใส่เดี่ยวของมังกรโบราณนะครับผมระหว่างน้องโซเดนแล้วก็จะเป็นน้องอาโตบ้านะครับผมซึ่งบอสอาโตบ้าเนี่ยเป็นด่านเลเวล ที่ 1,500 นะครับผมมีใครถึงด่านนี้บ้างแล้วนะครับ 1,500 ก็ค่อนข้างไกลเลยนะครับ จะเป็นบอสเลเวล 113 นะครับผม แต่คิดว่าน้องค่อนข้างโหดนะครับผมเพราะว่าน้องใส่ตาสัญลักษณ์เนี่ยจะเป็นตาสัญลักษณ์ตัวหลบหลีกมานะครับผมแล้วก็มีตาสัญลักษณ์ป้องกันพลังโจมตีหมู่ด้วยนะครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องบอสอาร์โตบ้านะครับผมก็คือด่านที่ 1,500 อย่างที่ผมบอกนะครับ นี่นะครับผมก็เลือดน้องเนี่ยจะอยู่ที่ 1,086 ล้านล้านนะครับผมแล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ 140 ล้านล้านนะครับส่วนตาสัญลักษณ์ที่เอามาก็จะเป็น โอกาสหลบหลีกนะครับผมถึง 78% เลยนะครับผม อยากบอกว่าถ้าเป็นการใส่เดี่ยวเนี่ยเป็นตาสัญลักษณ์ที่โคตรเกรียนมากเลยนะครับผมเกรียนที่สุดเลยนะครับไม่รู้ว่าใครจะไปตีโดนวะเนี่ย <laughs> ส่วนน้องโซเดนของผมนะครับก็คือพลังเลือดนะครับอยู่ที่ 623 ล้านล้านนะครับส่วนพลังโจมตีอยู่ที่ 76 ล้านล้านนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่ามังกรบอสมันจะมีความเกรียนคือถึงแม้ว่ามันเลเวลจะน้อยกว่าผมนะครับแต่ว่าพลังโจมตีกับเลือดนี่คือเยอะกว่ามากๆเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับแต่เราก็จะไปใส่เดี่ยวนะครับ สู้เขาน้องโซเดนนะครับเดี๋ยวขอใส่พลังป้องกันไว้ก่อนครับ นี่เป็นยังไงครับพลังป้องกันอันมหาศาลของน้องโซเดนผมนะครับ นี่แล้วก็จะตีด้วยสวนโจมตีธรรมดานะครับ แล้วก็ดูดพลังมานะครับผมแล้วก็จะใส่ไปด้วย โอ้โหเห็นไหมครับโดนหลบหลีกตลอดเลยถ้าเป็นมังกรทั่วไปเนี่ยน่าจะตายไปแล้วนะครับผมอันนี้คือดูดิครับ เห็นไหมครับเข้าแค่217เองนะครับผมคือหลบเก่งมากนะครับเป็นมังกรบอสที่มีความเกรียนที่สุดและตั้งแต่เจอมา ค่อนข้างตึงเลยนะครับแต่อย่างที่บอกคือน้องก็จะตีโซเดนผมไม่เข้าเหมือนกันเพราะว่าพลังป้องกันโซเดนคือแบบมหาศาลมากๆนะครับผม นี่นะครับผม โอ้โหยังไม่ตายอีกนะครับเข้าทีละ221ล้านล้านเองนะครับ เอาใหม่ นะครับใกล้ตายแล้วนะครับผม
ถึงเวลาตายของเจ้าแล้วอาโตบ้า ไปคุยกับรากมะม่วงซะ
<laughs> กว่าจะตายคือแบบนานมากนะครับผมไม่ได้สู้แบบตึงมือมานานมากๆแล้วนะครับแต่ก็ชนะด้วยความแบบใสๆสบายๆนะครับเพราะว่าความโหดของน้องโซเดนของผม นี่นะครับผมก็เปิดกล่องได้ตาสัญลักษณ์มานะครับก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับก็เอามาอัพได้นะครับ โอเคอย่างตาสัญลักษณ์เมื่อกี้ที่เป็นหลบหลีกนะครับผมก็มีอยู่นะครับแต่ว่าจะเป็นแค่ ระดับ3นะครับนี่นะครับจะมีตั้ง7อันนะครับสามารถอัพเป็นระดับ4ได้นะครับแต่ว่า ก็ยังไม่อยากอัพนะเพราะว่ายังไม่มีตัวที่จะเอาไปใช้นะครับแต่ว่าระดับ4ก็ หลบหลีกได้แค่ 57% เองนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ